ธนาคารที่ล้มลงอย่างน้อย2ธนาคารและกำลังบานปลายไปยังธนาคารอื่นๆวิธีการแก้ไขของสหรัฐอเมริกาก็ให้ธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็ก นะครับเพื่อยุติการล้มละลายของธนาคารต่างๆและการล้มลงเป็นโดมิโน แต่ไม่ได้ทำการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุคือการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน โดยภาพรวมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้ว นะครับสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบเกมแบบนี้ยื้อต่อไปแบบนี้ นะครับ ย่อมส่งผลทำให้เป็นผลเสียกับฝั่งสหรัฐอเมริกานะและฝั่งสหภาพยุโรปอย่างแน่นอน ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับถ้าสงครามหยุดลงประเทศที่จะเสียผลประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่ฮะสีอาจแสงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับไม่ได้อยู่ในสตูดิโอฮะช่วงนี้เดินทาง นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองฮะระหว่างความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซีย และก็จีนที่กำลังบานปลาย ใกล้สู่สงครามนิวเคลียร์เข้าไปทุกที เริ่มต้นฮะก็ปรากฏว่าจุด เริ่มของสงครามนิวเคลียร์ปรากฏว่าปูตินก็เดือดอังกฤษนะครับจะส่งกระสุนยูเรเนียมให้ยูเครนกล้าวถูกบีบ ต้องทำการตอบโต้ ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียประณามแผนของสหราชอาณาจักรในการส่งมอบกระสุน รถถังบรรจุ ยูเรเนียมสมรรถนะนะครับแก่ยูเครน ระบุมอสโกถูกบีบให้ต้องตอบโต้อย่างเท่าเทียมนะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์ในลอนดอนนะครับของรัฐมนตรี ที่รับผิดชอบด้านงานกลาโหมของสหราชอาณาจักรเปิดเผยว่ากระสุน สลับรถถังประจันบานนะครับ ชาเรนเจอร์ชูที่สหรัฐอเมริกาขอไปฮะที่สหราชอาณาจักรกำลังส่งไปในยูเครน ในนั้นก็รวมถึงกระสุนเจาะเกราะที่บรรจุยูเรเนียมนะครับด้อยสมรรถนะนะด้วยที่จะส่งเข้าไป ในขณะที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะฮะยืนยันแบงก์ล้ม ต่างจากวิกฤตปี 2008 นะครับแย้มคุ้มครองเงินฝากทั้งหมด หากปัญหาบานปลาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าระบบธนาคารของอเมริกันนั้นดูดีเน้นย้ำว่าการพังครืนของสถาบันการเงินสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้ ต่างกันอย่างมากจากวิกฤตการเงินโลกปี 2008 ระหว่างการกล่าวบนเวทีประชุมสมาคม ธนาคารอเมริกันนะครับ เยเลนกล่าวว่าการเข้าแทรกแซงของธนาคารสหรัฐอเมริกาตามหลังการพังครืนของ Silicon Valley Bank นะครับ และ Signature Bank ช่วยสกัดผลกระทบไม่ให้ลุกลามบานปลายนะครับสถานการณ์กำลังมีเสถียรภาพและระบบธนาคารของสหรัฐอเมริกายังคงดีอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา บอกอย่างนั้น นะครับในขณะที่บิ๊กทหารของสหรัฐอเมริกาชี้การขับไล่ทหารรัสเซียออกจากยูเครนทั้งหมดนะครับเป็นไปเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับคาดสงครามอาจจะจบที่การเจรจา พลเอกมาร์ค มิลลี่ประธานเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐอเมริกา คาดปฏิบัติการรุกรานในยูเครนของ รัสเซียนะครับสามารถชี้ขาดแพ้ชนะได้ในสนามรบสุดท้ายอาจจะจบลงที่โต๊ะการเจรจา พร้อมเตือนยูเครนจะสูญเสียเลือดเนื้อทรัพยากรมหาศาลหากจะขับไล่ทหารของรัสเซียทุกนายออกไปให้พ้นดินแดนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ทำไปได้ยากเลยทีเดียวและเขาก็เชื่อว่าจะจบที่มีการเจรจานะครับออสซี่ก็กล้ากลัวกลัวนะครับไม่รับปากสหรัฐอเมริกานะครับหากเปิดสงครามกับจีนในประเด็นของไต้หวัน รัฐมนตรีกลาโหมของออสเตรเลียนะครับระบุประเทศของเขาไม่ได้ให้คำมั่นสัญญากับสหรัฐอเมริกาว่า พวกเขาจะสนับสนุนพันธมิตรแลกเปลี่ยนกับเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ผลิตโดยอเมริกัน ในกรณีที่ความขัดแย้งใดๆเกี่ยวกับไต้หวันปะทุขึ้นในอนาคตตามรายงานของ South China Morning Post นะครับที่รายงานเรื่องที่เกิดขึ้น ในขณะที่จำนวนประชากรของปักกิ่งตอนนี้ก็ปรากฏว่า ลดลงครั้งแรกในรอบ 20 ปี กรุงปักกิ่งของจีนมีอัตราการเสียชีวิตแซงหน้า จำนวนเด็กเกิดใหม่ในปีที่แล้ว ซึ่งผลทำให้เพิ่มจำนวนประชากรตามธรรมชาติติดลบเป็นครั้งแรกในปี 2003 นะครับเป็นต้นมา ฝ่ายบริหารกรุงปักกิ่งได้เผยสถิติซึ่งเชื่อว่าปักกิ่ง ที่มีประชากรราว 21.84 ล้านคนและถือเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นอันดับต้นๆในจีน มีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 5.72 ต่อจำนวนประชากร 1,000 คนในปี 2022 ในขณะที่อัตราการเกิดนั้นลดลงไปอยู่ที่ 5.67 ต่อจำนวนประชากร 1,000 คนหรือเท่ากับติดลบ 0.05 เลยทีเดียวนะครับในขณะที่นักสิทธิมนุษยชนก็เดือดนะครับยูกันดาประกาศ LGBT เป็นอาชญากรรมนะครับโทษถึงประหารชีวิต รัฐสภายูกันดาผ่านกฎหมายประกาศให้ LGBTQ นะครับถือเป็นอาชญากรรม ซึ่งถือว่าเป็นการให้อำนาจอย่างกว้างขวางในการปราบปรามกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งเผชิญกับการกีดกันและความรุนแรงทางสังคมอยู่แล้วนะครับกลุ่มชาติแอฟริกากว่า 30 ประเทศรวมถึงยูกันดาไม่อนุญาต ให้มีการสมรสระหว่างคนเพศเดียวกันอยู่แล้ว ตามข้อมูลจาก Human Rights Watch นะครับทว่ากฎหมายใหม่นี้ยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก เพราะถึงขั้นระบุว่าเป็นเลสเบี้ยน เกย์ไบโซเซ็กชวลนะครับคนข้ามเพศ และ queer เป็นสิ่งกฎหมายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายกันเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ อีเหนาฮะอินโดนีเซียนะฮะก็เหนื่อยใจฮะบาหลีจ่อยก เลิกวีซ่านะครับให้กับนักท่องเที่ยวของรัสเซียแล้วก็ยูเครน ชี้ปัญหาเยอะทำตัวเป็นอันธพาลเอาจริงในประเทศขับออกไปแล้ว47 คน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าบาหลีดินแดนสวรรค์นักท่องเที่ยวเตรียมยกเลิกให้วีซ่ากับพลเมืองของรัสเซียและยูเครนหลังแห่กันเดินทางเข้าหลังเกิดสงครามยูเครนเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ปัญหาหนักทั้งแย่งงานชาวอินโดนีเซียกลางทำตัวเป็นอันธพาลไม่เคารพเจ้าบ้านนะครับโดนขับออกไปแล้ว47คน นะครับนักท่องเที่ยวชาวมีขายักไหล่ชี้นะครับภูเก็ตอันแสนสวยนะครับรอต้อนรับพวกเขา อยู่นะครับในขณะที่ผวากันอลหม่านเมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกาเตรียมรับมือความไม่สงบหลังจากที่ทรัมป์ปลุก มวลชนลุกฮือนะครับหากถูกออกหมายจับ ตำรวจในเมืองหลักๆของสหรัฐอเมริกาเตรียมพร้อมรับมือความเป็นไปได้ที่จะเกิดสถานการณ์ความไม่สงบ ในกรณีที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจถูกจับกุมในสัปดาห์นี้ ส่วนหนึ่งในการไต่สวนคดีจ่ายเงินปิดปากดาราหนังโป๊ สาวไม่ให้แฉความสัมพันธ์ฉันชู้สาวซึ่งอาจเข้าข่ายการใช้เงินในการรณรงค์หาเสียง ที่ผิดกฎหมายในศึกเลือกตั้งปี 2016 ที่ผ่านมาในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นฮะ คิชิดะฮะขึ้นรถไฟเข้าไปยูเครนปรากฏว่า หวังจะพบกับเซเลนสกี้ตามคาดนะครับกระชับมิตร30 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาผ่านนาโต้ใช้ยุทธวิธีไม่ใช่เพื่อทำลายล้าง สำนักข่าวรอยเตอร์กับสำนักข่าว AFP และเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรี ฟูชิโอะคิชิดะนะครับเดินทางถึงยูเครน ซึ่งขณะเกิดสงครามและกลายเป็นผู้นำเอเชียคนที่2ที่เดินทางไปเยือน ยูเครนพบปะประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้นะฮะก่อนจะจับมืออย่างอบอุ่นเดินทางเข้าดินแดนสังหารของหมู่เมืองบูชา ที่ทหารรัสเซียเคยก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยม นะครับก่อนประกาศมอบความช่วยเหลือ30 ล้านดอลลาร์สหรัฐผ่านองค์กรนาโต้ สำหรับยุทธภัณฑ์ไม่ใช้เพื่อทำการทำลายล้างนะครับในขณะที่มอสโกก็มีการถล่ม นะครับเมืองในยูเครน หลังวลาดาเมียร์ปูตินเสร็จสิ้นหารือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับขณะที่รัสเซียฉุนเล็งส่งกระสุนยูเรเนียมให้กับยูเครน รัสเซียใช้ขีปนาวุธโจมตีอาคารที่พักอาศัยในยูเครน หลังจากช่วงกลางดึกนะครับก็ได้ส่งฝูงโดรนออกไปถล่มเมืองต่างๆมาแล้วทั้งนี้ภายหลังที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเสร็จสิ้นการเยือน เมืองหลวงของแดนหมีขาวเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน ขณะเดียวกันมอสโกได้แสดงความไม่พอใจและขู่ตอบโต้ที่อังกฤษ กำลังจัดส่งกระสุนยูเรเนียมนะครับให้กับทางฝั่งของยูเครน นะครับในขณะที่ พระเจ้าซาที่3นะครับปฏิเสธใช้ รถรางเทรมนะครับระหว่างเสด็จเยือนนะครับฝรั่งเศสในอาทิตย์นี้ วิตกนะครับว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นกลายเป็นเป้าหมายความโกรธเกรี้ยวนะครับผู้ประท้วง ระบบเกษียณของประเทศฝรั่งเศส สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ามีรายงานว่าการเสด็จเยือนฝรั่งเศสครั้งแรกของพระเจ้าซาที่3และพระราชินี คาเมรานะฮะที่เริ่มต้นในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งสองพระองค์ไม่เสด็จประทับรถรางหลัง แดนน้ำหอมเกิดเดือดลุกเป็นไฟจากวิกฤตผู้นำฝรั่งเศสซึ่งเพิ่งรอดมาจากโหวตลงมติไม่ไว้วางใจ2ครั้ง เพิ่มอายุเกษียณ 62 ปีเป็น 64 ปีฝ่ายต่อต้านประกาศเตรียม ร้องขอต้อนรับนะฮะเสด็จด้วยการ ต้อนรับการเสด็จด้วย ใครเป็น ต้อนรับการเสด็จครั้งยิ่งใหญ่แบบเก่าแก่ดั้งเดิมของทางฝั่งฝรั่งเศส ในเชิงปรากฏการณ์สหรัฐอเมริกาเองก็ยอมรับนะครับว่าถ้าหากจะขับไล่ ทหารของรัสเซียออกนอก ประเทศทั้งหมดนั้น เป็นไปได้ยาก นะครับและสหรัฐเองก็ยอมรับว่าสงครามครั้งนี้จะจบลงที่ การเจรจา ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เดินทางไปทำการเป็นคนกลางพยายามจะเจรจากับยูเครน และเจรจากับทางฝั่งของรัสเซีย แต่อย่างไรก็ตามอังกฤษก็จะพยายามส่งอาวุธยูเรเนียมไปให้กับยูเครน นะครับซึ่งวลาดาเมียร์ปูตินก็ขู่นะฮะพร้อมจะใช้สงครามนิวเคลียร์เช่นกัน เชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้ก็เป็นข้อต่อสำคัญเลย นะครับที่มีโอกาสจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ความขัดแย้งกำลังบานปลาย ระหว่างจีน รัสเซีย นะครับและสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งสหรัฐอเมริกากำลังบีบจีนและรัสเซียอย่างหนัก เลยทีเดียว นะครับพยายามที่จะทำการแบ่งแยกไต้หวัน ออสเตรเลียจนถึงขณะนี้ก็ไม่กล้ารับปาก นะครับว่าจะร่วมผลิต เรือดำน้ำนิวเคลียร์นะครับเพื่อทำการตอบโต้จีนที่จะทำการยึดครอง ทางไต้หวันสถานการณ์จนถึงขนาดนี้ต้องยอมรับนะฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกายังคงเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะธนาคารที่ล้มลงอย่างน้อย2ธนาคารและกำลังบานปลายไปยังธนาคารอื่นๆวิธีการแก้ไขของสหรัฐอเมริกาก็ให้ธนาคารใหญ่ไปซื้อธนาคารเล็ก นะครับเพื่อยุติการล้มละลายของธนาคารต่างๆและการล้มลงเป็นโดมิโน แต่ไม่ได้ทำการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุคือการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน โดยภาพรวมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้ว นะครับสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปยังคงเสียเปรียบเกมแบบนี้ยื้อต่อไปแบบนี้ นะครับ ย่อมส่งผลทำให้เป็นผลเสียกับฝั่งสหรัฐอเมริกานะและฝั่งสหภาพยุโรปอย่างแน่นอน ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับถ้าสงครามหยุดลงประเทศที่จะเสียผลประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกันนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ มีไหนเนี่ย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.